สวัสดีครับวันนี้ครับเรามา แก้มือกันที่ หมายใหม่นะครับหมายบ้าน บุงกกตาลนะครับเขื่อนยางบ้านบุงกกตาล มาใส่ตรงเต้นเหมือนเดิม และเราก็จะพามาดูสถานที่กันครับ ไปดูกันเลยครับผม และนี่ครับเขื่อนของเราครับน้ำกำลังสวยเลยวันนี้ ยังไงก็น่าจะเห็นปลากันสักตัวนะฮะตัวเบิ่มเบิ่ม ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นครับผม ไปเจอกัน
And I know you'll be down for something later tonight.
ไปแล้วครับตอนนี้ปลาเข้าไปแล้ว เนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว อันนู้นก็เข้านู่นนะ สองอันติด ได้แล้วครับนี่คือวิธีเก็บกู้ครับเก็บกู้ ฮะ หัวจะหลุดแล้วโอ้โห เฮ้ยติดหลังอยู่ มาแล้ว กระโดดคู่เลยว่ะ แหมไม่เห็นช็อตครับไม่เห็นช็อตกระโดดแต่นี่เราได้ปลามาแล้ว
ตั้งกล้องตั้งนานไม่โดด
ตั้งกล้องไม่โดด เดี๋ยวเราก็เอาลงไปใส่ไว้เหมือนเดิม อันนี้มาดูตัว อันที่สองครับอันที่สอง อันที่สองกับข้าวครับนี่เข้าไล่ๆกันเลย มาเป็นฝูง กระโดดสาม
ตัวเล็กก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่จะตัก
เดี๋ยวตัวใหญ่ตามเดี๋ยวตัวใหญ่ตาม นี่ฮะปลาแม่น้ำเลยของเราครับมาอีกแล้วครับ <laughs> แหลมโบ๊ะ
ถ่ายให้ดูตอนโดดไม่ทัน
<laughs> ต้องบอกว่าถ่ายให้ดูตอนโดดไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นี่เพิ่ง เก็บกล้องไปกดสต็อปไป ปลาโดดซะงั้น มันตรงนี้นะฮะ
สามตัวก่อน
นี่ออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อน
ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว
<laughs> ครับมาแล้วครับ ประเดิมแล้วประเดิมนี่ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวรอต่อรอต่อ ต้องมีชุดต่อไป โอเค สุดยอดไปเลยครับผม แล้วหนึ่งตัว เมื่อกี้จอดรถโดดพอดีว่ะ เมื่อกี้จอดรถอ่ะโดดพอดี
เห็นเลยเหรอ
มาอีกหนึ่งนะมาอีกหนึ่ง ไซส์นี้กำลังน่ากินครับไซส์นี้กำลังน่ากิน ฮ่าฮ่า
ใกล้ๆจะได้ตัวใหญ่
เอาใกล้ๆตัวใหญ่ <laughs> น้ำลงประมาณนี้นะหนองอีเก้งจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย
ๆนะ
หนองอีเก้งน้ำมันน่าจะลงไปแล้วนะ
เก้งคนเยอะ เอาไปเก็บก่อนเอาไปรวมไว้
ไปรวมไว้หลายๆตัว อันนี้ครับ ไม่ถึง5 นาที มาอีกหนึ่งช็อตครับผม ห่างก็ไม่ถึง5 นาทีครับ มาอีกแล้ว ก็ให้มันโดดอย่างนี้เลยเว้ย มีอุปสรรคครับมีรถมา <laughs> ยกไปเลย โอ้ยอันนี้ไม่ถึง5 นาทีไม่ขึ้นแล้วเว้ย
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่อง วันนี้รู้สึกว่า ทีมเรามันโดดดีกว่าที่โน่นนะ <laughs> เบ็ดเบิดไม่ได้สนใจกันแล้ว <laughs> โอ้ยได้เว้ยได้เว้ย แน่นอนครับ กันเล่ากันเล่า เดี๋ยวดูช็อตต่อไป อันนี้คือได้ปลาแล้วเราจะไปรวมไว้ที่นู่นนะไปขังไว้ในน้ำ เราจะไปขังไว้นู่นรวมกันเลยครับผม เดี๋ยวเสร็จภารกิจช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะเอาไปรวมให้ดูฮะ เบ็ดครับ แต่ว่าเอาตรง ครับ เข้าอยู่ เข้าอยู่5-6 ตัวอยู่ ตัวน้อยบ่ใหญ่ไปไหนต่ำ3 นิ้ว หลังจากรอมาสักพักเข้าอีกแล้วครับโอ้โห
เข้าอยู่อันเดียว หมาแค่เนี้ย
หมานอยู่อันเดียวครับเข้าอันเดียวเลย ไว้เดียวกันเด้ มาอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆ บวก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  มีตัวใหญ่โดดนะครับตัวใหญ่โดดนะครับยังไม่ตรงครับ รอลุ้นอยู่ฮะรอลุ้นอยู่ ลุ้นไปด้วยกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้นะครับว่าเราจะไปหมายไหนต่อนะฮะ ตัว โอ้ย ถ่ายได้ไหม ดอกนี้สองตัวครับสองตัว แน่นอนสองตัวเลย ดอกเดียวดอกเดียวสองตัว หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว สองตัวครับสองตัว ก็คือร่องเดียวอะ ได้หนึ่งตัว โดนร่องเดียว ร่องอื่นก็นิ่งอยู่ ร้อย เบ็ดก็มาเบ็ดก็มา เบ็ดก็มา เบ็ดก็มาครับเว้ยปรากฏเว้ย
นี่นะครับนี่นะครับ ปรากฏ เก็บก่อนเก็บก่อน
ปรากฏแม่น้ำเลยมาแล้ว
You don't even know.
เหลือไซส์ใหญ่เหลือไซส์ใหญ่ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เรามาลุ้นปลาอะไรมาลุ้น
อะไรครับปลาอะไรครับ ลุ้นกันครับ น่าจะเป็นอีไทยเจ้าเดิม
สร้อยสร้อย
นี่ปลาสร้อยเหรอ
สร้อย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 
นี่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับผม สดๆครับสดๆครับ นี่ครับขนาดโหได้หนึ่งดึงเอาลงน้ำซะ นี่ ปลาอะไรกันครับปลาต้อย <laughs> เมื่อกี้ที่ว่า มากระตุกหลอกครับ ที่ไหนได้กินไปแล้วครับ
มาดูปลามาดูปลา
ปรากฏด้วยปรากฏน้ำเลย
นี่ครับ
นี่ฮะไซส์นี้ <laughs> โอ
โอ้
้
ใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้วตัวเนี้ย
อันนี้ไซส์ใหญ่สุดแล้วครับวันนี้
ต่อไปนี้เราจะปล่อยนะครับเราไม่เอาไปนะครับ
โอเค อันนี้ไซส์นี้เราจะปล่อยลงน้ำ ให้มันโตให้มันโต อ๋อถึงว่าตุ๊บเดียวเอง
ไป
ไปเร็วลงน้ำไปเลย เรียบร้อยฮะ ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันก่อนครับวันนี้ว่าได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ แบตเตอรี่ไม่พร้อมไฟไม่พร้อม นี่ครับผลงานวันนี้ อันนี้แค่เบาๆนะครับแค่เบาๆ
ขำๆ
<laughs> อันนี้แค่คำๆครับ
ไม่ได้เอาจริง
เดี๋ยวเอาจริง นี่ฮะ งานวันนี้ครับนี่
ไม่ได้เอาจริงแต่ทำไมเหนื่อยจัง
<laughs> ไม่ได้เอาจริงแต่เหนื่อย อันนี้คือ ผลงานของวันนี้ครับ เด็กๆก็แปลกใจครับว่าตัวอะไร นี่มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง โอเคครับถ้าใครชอบการหาปลาสไตล์นี้ก็อย่าลืม กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ รอดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ และเป้าหมายของเราต่อไปที่เราจะตามหา ปลาแม่น้ำเลยก็ ดูต่อจากนี้ไปเลยครับผม